ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nk AutoReview ช่องที่พาคุณเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจากอเมริกาอย่าง สองพันยี่สิบห้า แรม สามพันห้าร้อย ปิกอัพที่มาพร้อมพลังมหาศาลเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์สุดดุดันสมกับความเป็นกระบะงานหนักที่ออกแบบมาเพื่องานบรรทุกและลากจูงโดยเฉพาะรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของแรม สามพันห้าร้อย ได้รับการปรับปรุงทั้งภายนอกและภายในให้ตอบโจทย์ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ของกระบะสายลุยไว้ครบถ้วน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกแรม สามพันห้าร้อย ยังคงมีขนาดตัวถังขนาดใหญ่และแข็งแรง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมแบบใหม่พร้อมโลโก้แรมขนาดใหญ่โดดเด่นกันชนและไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและบึกบึนมากยิ่งขึ้นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านท้ายของตัวรถก็ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งพร้อมกับระบบช่วยยกฝากระบะท้ายที่ทำงานได้อย่างนุ่มนวลและสะดวกมากขึ้น สำหรับภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า แรม สามพันห้าร้อย เรียกได้ว่าหรูหราระดับพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพื้นที่ภายในกว้างขวางและนั่งสบายมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเชื่อมต่อไร้สายที่ล้ำสมัย มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และช่องชาร์จไฟหลายตำแหน่งเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ขุมพลังของแรม สามพันห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงดุดันไม่เปลี่ยนโดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด หกจุดสี่ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล Cummins ขนาด หกจุดเจ็ด ลิตร ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดมหาศาล เหมาะสำหรับงานลากจูงหนักอย่างแท้จริง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเสริมความสามารถในการลุยได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันพื้นดินโคลนหรือการใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง ในด้านระบบความปลอดภัยแรม สามพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือระยะทางไกล นอกจากนี้แรม สามพันห้าร้อย ยังมีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลายตามความต้องการของผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า หรือรุ่นลารามี่และลิมิเต็ดที่เน้นความหรูหราและฟีเจอร์ครบครัน ทำให้รถคันนี้เหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัวอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหากระบะขนาดใหญ่ที่ทรงพลัง ทนทานและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ สองพันยี่สิบห้า แรม สามพันห้าร้อย คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และหากคุณชอบวิดีโอรีวิวรถใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Nk AutoReview ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรุ่นล่าสุดก่อนใคร